ครับผมนายวิโรจน์ ต๊ะนาครับกำนันตำบลนาทะนงครับ ในการแก้ปัญหาไฟป่า โซนน่านใต้นะครับที่อยากให้มันประสบความสำเร็จครับเรื่องแรกคือเรื่องงบประมาณการถ่ายโอนมาสู่ท้องถิ่นให้มันชัดเจนให้มันเยอะเนาะให้มันเยอะนักๆเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มันไปชัดเจนเรื่องงบประมาณเรื่องการบูรณาการร่วมของภาคีเครือข่าย เจ้าที่อุทยาน ท้องถิ่นท้องที่ ปกครองครับให้มันชัดเจนนะครับใน คุกข้างตีมาบางบอกเลยชัดเจนในการแก้ปัญหาจุดนี้นะครับในไฟป่านะครับเรื่องงบประมาณและการเรื่องการเฝ้าระวังไฟป่า โดยต้องมีให้ชุมชนมีส่วนร่วมที่ชัดเจนนะครับในการลาดตระเวน แบ่งกันลาดตระเวน ให้มันชัดเจนเลยว่าวันนี้หน่วยงานไหนอยากเข้าไปเข้าไป นะครับแล้วงบประมาณที่ท้องถิ่นโอนมานะครับให้มันชัดเจนในการดับไฟป่าเกิดขึ้นทุกครั้งมาบ่มีเลยครับหน่วยงานที่อยากมาดูแลที่นี่ปล่อยปละละเลยกันนะครับ ท้องที่ท้องถิ่นบ่มีบูรณาการร่วมกัน ไฟป่าเลย ขึ้นต่อเนื่องนะครับ ครับเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะครับนอกเรื่องต่อไปคือ ให้จิตสำนึกในหมู่บ้านชายขอบ เพราะตีไม่นี่ไม่ใช่ไม่ ไม่ไม่ป่าสงวน มันคทชบ่ไม่ไปไม่อุทยานทั้งนั้นนะครับตีขึ้นอุทยานทั้งนั้นตีแนวขึ้นของจุดฮอตสปอตขึ้นเขาต้องช่วยกันเนี่ยเดี๋ยวใดในชื่อที่ว่าบ่โยนความรับผิดชอบ ให้กันและกัน ต้องพายพายเหตุมาร่วมมือกันในการ ช่วยกันดับไฟป่านะครับเพราะว่าในพื้นที่ของนาหนุง บ่อแก้วนะครับบ่อแก้วเปิดก็มีหน่วยงานที่เขาไปร่วมรับผิดชอบแต่นาหนุงบ่มีแต่นาหนุงยังมีเต้ยที่งบประมาณเขาไปดับด้วยกันนะครับงบประมาณเข้ามาถึง เดินทางได้ครับต้องกากกินกาอาหาร เดินทางพาหนะนะครับน้องบ่มีพาหนะเข้าไปว่าได้เดี๋ยวนี้ต้องไปไกลเดินทางจากที่สาวกิโลไปดับไฟป่าครับพื้นที่มันกว้างขวาง ต้องใจค่าน้ำมันอาหารเดินทาง ให้ความรู้พี่น้องชาวบ้านนะครับเพราะว่าน้องฮานุงนี่ บ่มีแล้วครับความรู้เข้าไปดับไฟป่านะครับ นี่คือที่ต้อง เร่งด่วนมากนะครับเพราะผมเสนอแต่ละท้องที่แต่ละไอ้หน่วยงานแล้วบ่มีให้มาสนับสนุนของไอ้ตำบลฮานุงครับ หรือว่าอยากให้มีตั้ง จุด ไฟป่าป้องกันไฟป่าตีนะฮานุงเร่งด่วนที่สุดครับทุกปีที่เกิดขึ้นนี่ทุกปีในเขตติดต่อน้ำปาดอุตรดิตถ์ครับติดเขตแปรอุตรดิตถ์ติดแปร มันเขตบ่อแก้วนะครับมันอยู่ติดกันโซนนี้เป็นเขตของอุทยานศรีน่านและขุนสถาน สองในงานนี้ขึ้นตลอดฮอตสปอตขึ้นนะครับ อยากว่าถ้าหมู่ในงานนี่เขามาช่วยกันแต้ๆโอเคครับเพราะว่า แบบขุดสถานนี่นอกมาดับไปเปิ่นก็บ่มาแจ้ง นี่ชุมชนค่าข้อมูลชุมชนไปดับชุมชนก็บ่มีความโห่ ในการดับไฟป่านะครับบ่มีงบประมาณที่มาสนับสนุนให้เขา นะครับเลยว่าถ้ามีหน่วยงานมาสนับสนุนงบประมาณต่างๆให้ความโห่เขาดับไฟป่าสร้างจิตสำนึกให้เขาในชุมชนเขาได้ครับมีป่ามันอยู่ได้นะครับเพราะเขาอยู่กินกับป่าตลอดครับนี่คือว่าเขาแจ้งผมมาว่า เขาโบโหถ้าเขาไปเจ็บไปเป็นเย็นนูนเขาย้อนไหนรับผิดชอบครับอันนี้เลยเกิดปัญหาที่ ในชุมชนผมนะครับก็เลยอยากให้หน่วยงานมาช่วยสนับสนุนเร่งด่วนครับไปใครและท้องถิ่น ผมไปประสานท้องถิ่นท้องถิ่นก็ว่ามันมีงบประมาณมาลงแต่จะสนับสนุนได้มีแค่ที่ภาษาสัมพันธ์ครับเลยว่า บอกว่าหน่วยงานไหนเป็นแม่งานลักแต่นะครับกูเตรียมมาบูรณาการนะงบประมาณกับมาละลายแม่น้ำครับเรื่องลงงบไฟป่าไฟป่าหมอกควันมีงบมาเรื่องสร้างทำปุ๋ยมักอย่างเงี้ยนะยืนบนนี้อย่าง เรื่องการป้องกันเห็นแบบเรียนรู้เริ่มต้นในการดับไฟป่านี่บ่มีเลยครับ ของตำบลนาหนงครับ และเรื่องงบประมาณนอกบางครั้งน้อยนิดมาเหลือน้ำ น้อยเดียวนะครับนอกจากเต็มแก้วมาเหลือมาก้นกึ่งแก้วนะครับมาเลยเนี่ยอย่างไปบ่ได้บ่มีกองทุนในการดับไฟป่าของเขาถ้าแต่โรงพยาบาลมีกองทุนดับไฟป่ามันก็อยู่ได้นอกเขาอยากให้เขาบริหารชัดเจนกันผู้ใหญ่บ้านเขาจะโห่วันนี้บ้านนี่อยู่กี่วันคนกี่คนไปช่วยกันดับไฟป่าได้สิบคนบ้านนี่ไปออกลาดตระเวนไฟป่าโห่เลยไฟเข้าป่าออกป่ามันจะโห่ไม่ต้องไปปิดป่าเขานะครับเพราะเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายในเขตป่า เขตอุทยานครับเขาก็ให้เลี้ยงควายเลี้ยงควายแต่เขาไปดูแลวัวควายเขา เขาก็ไปโลไว้ไฟป่าได้นะครับพอระวังไฟป่าเพราะนักล่าสัตว์กับบ่มีละคนล่าสัตว์กับ คือคนตีไปเรา โลกวัวควายเขาครับคือเขาคนที่ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาก็แบกปืนไปหองวัวควายเขาและไปพอไฟป่าเขาได้ครับนี่เป็นการป้องกันเลยในชุมชนเขาดูแลกันได้นะครับถ้าเขาบ่มีเจ้าหน้าที่มาบ่ได้ต้องจ้างเขาว่าสิอ๋อจ้างหมูนี่ไปห่อไฟป่าเฮ้อในชุมชนนั่นถือไม่กล่องทุนแต่ลุงว่านไว้ ตีเขตอุทยานนะครับร่วมให้ชอบกันครับ ร่วมลาดตระเวนด้วยกันครับเจ้าหน้าที่อุทยานครับครับบ่จับบ่ยับกันทำความเข้าใจด้วยกันได้มันจะอยู่ได้ร่วมกันได้ป่าชุมชนคนอยู่กับป่ากับ ชุมชนได้นะครับอันนี้คือของตำบลหนงอยากเนี่ยจะนี่พ่อภาคีใครของปกครองเขาอยากให้รวมมีส่วนร่วมได้ คือผู้ใหญ่บ้านกับนั้นก็ไปร่วมกับชุมชนเขาไปลาดตระเวนได้ครับนี่คือจุดตีของตำบลหนงตียาอยากให้มีจะนี่นะครับ จะร่วมกันทำปฏิบัติให้ได้ครับต่อไปเรื่องไฟป่าจะ ลดน้อยถอยลงไปครับ